สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแกะกล่องสุ่มสัตว์น้ำนะคะ ที่เป็นแบบสัตว์ทะเลนะคะนี่ คือแบบน่ารักแล้วเราก็อยากได้ปักเป้าเอ้ยใช่สิ ได้กระเบนนะคะ นี่มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร ฉีกโล เอา <laughs> คือเราฉีก แบบไม่รู้ชี้อะ แก้ปัญหาด้วยการใช้กรรไกรตัดนะคะ มาเริ่มกันเลย มันจะได้ตัวอะไรกันนะ เราจะไม่ดูการเหมือนคืนเพราะการรู้รัดของพวกเรา จะได้ซีเคร็ตเนี่ย เฮ้ยทุกคนดูดิ ว้าว
อุ้ยชิ้นแบบนี้น่ารัก
ลุ้นมาก แต่ก็ว่าจะได้ตัวอะไรคือแบบ จับแล้วรู้สึกแปลกๆอะทุกคน มันจะได้ตัวอะไรสักอย่าง
อะไรแดงๆอ่ะ
เฮ้ย แดงๆอ่ะ
อุ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยลุ้นตาลุ้นตา
โอ๊ย ได้ตัวอะไรแดงๆที่ไม่ใช่ปูแต่ว่าจะมาลุ้นตา เอ้าเราได้ตาร้องไห้อะทุกคนเราไม่เคยได้ตา กิ้งเลย แต่เราได้ปักเป้าอ่ะทุกคนน่ารักมาก
ไม่ได้ตากิ้งนะ
เอ้ ยน่ารักจังเล
ไปไกลๆน่ารักนะสีชมพูนี่ได้ตัวไหน
ย น่ารักไหม
อันนี้ได้แก้มสตรอเบอรี่ด้วย เห็นว่าแก้มสตรอเบอรี่หายาก
เธอบอกว่าแก้มสตรอเบอรี่หายากนะทุกคนดูดิ
เห็นว่าแก้มสตรอเบอรี่หายาก
ได้ตัวเนี้ยคือตัวอะไร
แก้มสตรอเบอรี่หายาก เออนั่นแหละ เออ
แก้มได้ตัวนี้
มาดูกันก่อนนี่ไงแล้วได้เป็นน้องปักเป้านะคะ เออตายร้องไห้จริงบ๊ายบาย